สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ First solar gaming XD นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super Toilet Seat Defense นั่นเองนะครับเอ่อเกมนี้นะผมก็อัดมาแล้วประมาณ สอง ไม่ก็ สาม คลิปนั่นแหละครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ สาม ไม่ก็ สี่ อันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วละครับพอดีเกมนี้มันเพิ่งอัปเดตมาแล้วก็ อัปเดตแผนที่มานะครับ นี่มันก็จะมีแผนที่ตรงนี้ คืออัปเดตแผนที่มาแล้วก็อัปเดตอะไรหลายๆอย่างมาเลยนะครับ แล้วก็ game pass เนี่ยก็ <laughs> game pass ก็ไม่มีนะครับ ก็คือตัวที่อัปเดตมาเป็นตัวฟรีทั้งหมดเลย game pass ไม่มีนะครับ แต่ว่า game pass แค่เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแค่หน้าปกเนาะเออก็ไม่มีอะไรมากไป ต้องเข้าไปดูในเกมกันว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ โอเค เซิร์ฟวียังฟรีอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค โอเคนะครับ พอเราเข้ามาอยู่ใน map นี้นะครับ อันนี้ก็จะเราจะอยู่ในล็อบบี้ของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ สักที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคือตรงไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นยานของ Speaker Man นั่นเองนะครับ นี่ดูได้เลยมีลำโพงตรงนี้นะครับ ที่ติดอยู่ใน Titan ที วี Man นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็หน้าล็อบบี้นะครับ นี่ map เพิ่มมาสอง map นะครับสอง map นี้ โอเค เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูตอนท้ายคลิปเลยท้ายๆแล้วครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นโมเดลมั้งครับ แต่ว่า ไม่มีนะในเกมนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ปรสิตแล้วนะ ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลพวก car speaker มั้ง เออ อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ speaker เฮลิคอปเตอร์ อันนี้ไม่มีในเกมนะสองอันนี้ ผมไม่รู้สิ อาจจะอัปเดตต่อไปก็ได้ หรือมาตั้งโชว์ให้เป็น green screen ก็ไม่รู้เนี่ย นี่ถ่ายหน้าปกคมๆ โอเค เรามาดู map ดั้งเดิมกันเลยดีกว่าที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ นี่ เอ่อ map อันนี้มีชื่อว่าอะไร เออผมลืมอ่านไปละ โอเคนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะมีอยู่ทั้งหมด เอ่อสามตัวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย ก็ลิงจาติด jetpack แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Camera Woman ผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็เป็นร่างที่ โอ พี แล้วก็ อ่า นี่ครับ นักวิทยาศาสตร์คาเมล่าเดี๋ยวผมจะมาเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้น่าจะใช้สิบ point นะครับ โอเค อ่ะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า อันนี้นะครับ อ่า น่าจะคุณดาฟักบูมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ใช่ครับ มีตัวนี้ตัวใหม่ ผมไม่รู้เหมือนกัน ซื้อมาดีกว่า อ่า ซื้อไม่ได้ด้วย โอเค ถ้าไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ เอ่อ ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ผมไม่รู้คือตัวอะไร แล้วก็ตัวนี้มีอยู่แล้ว เป็น Easter egg ลับๆในเกมนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูจากคาเมล่านักวิทยาศาสตร์กันดีกว่า โอเค พอเราแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ชุดเนี่ยจะไม่เป็นชุดที่ตัวละครเราแต่งนะ จะเป็นชุดสีขาวที่อยู่ติดมากับโมเดลตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือนี่ปืนพลาสมา รุ่นแรก ก็ ยิงได้ครับ แล้วก็นี่ยิง โอเค มันไม่มีเสียง อ๋อ โอเค ผมลืมปิดเสียง โอเค ผมเปิดเสียงระดับสุดๆเลย แล้วคุณจะได้ยินเสียง นี่ครับ ก็ cooldown ช้า โอเค cooldown ไว ขออภัยฮะ ก็ ก็ cooldown พอไวอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้ แล้วก็นี่ครับ ปืนพลาสมารุ่นอัปเกรด อันนี้ยิงค่อนข้างรัวเลยนะครับ เป็นปืนรุ่นอัปเกรดเนาะที่เห็นกันในซีรีส์อยู่เลยนะครับ นี่ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะ นี่ครับ กด โอ้ กดเสียงดังเกิน กด F นะครับ จะเป็น จะเป็นการฮิวเลือด กด F จะเป็นการฮิวเลือด ก็ skill แค่นี้นะครับ แล้วก็เพิ่มโหมดใหม่มา โหมดนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันลงยังไง เพราะผมก็ลงไม่ได้เหมือนกันโหมดนี้ โอเค อ่า แล้วก็โหมดใหม่นี้น่าจะเป็นโหมด sandbox นะครับ ก็คือเราสามารถเสกตัวละครพวกฝ่าย Skibidi มาได้เท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็น่าจะได้ฟรีมั้งนะ แบบกดซื้อกดซื้อเรา โอเค ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ unit ที่ spawn ก็ไม่ ไม่มี ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันดีกว่า ตัวตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเอาเป็นนินจาคาเมล่าอัปเกรดหรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าคิริโตะนะครับ นี่เออ เอช พี ห้าร้อยนะตัวนี้ ตัวส่วนเอ่อนักวิทยาศาสตร์ เอช พี หนึ่งร้อย โอเค ตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษคือบินได้แล้วก็สามารถติด jetpack ได้ นี่ครับ กระโดดสูง แล้วก็กดบินกด space กด spacebar สองรอบครับ นี่ครับ จะบินได้ บินได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะหยุดบินไปเองเลยนะครับ นี่ครับ นี่ผมไม่ อันนี้มันหยุดบินไปเองเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากระโดดปุ๊บแล้วก็กด spacebar เนี่ยมันจะสูงขึ้น เมื่อไหร่ที่เราไปอยู่จุดสูงแล้วเรากด spacebar สองรอบนะครับ มันจะสูง แต่ว่าบินได้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ถือว่าไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้นานมาก คือกำลังพอดีเลยนะครับ แล้วก็ เอช พี ห้าร้อย skill ก็เหมือนเดิมครับ กด F ฮิวเลือด กด G เพื่อเป็นการฮิวเลือดเหมือนกัน แต่ว่าสร้างเกราะป้องกันมาด้วย แล้วก็ไม้ดูดซ่วม นี่ไม้ดูดซ่วม ก็จะมี แล้วก็กด Q ก็เป็นการพุ่งไปโจมตีก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าพิเศษแค่ติด jetpack แล้วก็บินได้ ไปไว้แบบเขาเรียกว่าหามอนนะครับ นี่เวลามอนมันหลุดแถวๆนี้เนี่ยก็ เออบินมาได้เลย ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ตัวนี้คือมันมันเก่งอยู่แล้วครับ คือในเรื่องคือมันเก่งอยู่แล้ว ก็เราไม่ต้องอันนี้กันมากก็ได้ มันมาแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ โอเค ล้มไงแล้ว โอ้โห ตีลังกาเลย เป็นไงท่าตายก็ยังสวย ผมบอกแล้วตัวนี้เก่ง <laughs> โอเค ตัวต่อไปจะเป็น Camera Woman เอช พี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เอ่อ เอาตัวนี้มีท่า Z ด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไว้ดูแล้วกัน ท่า Z นี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ เอช พี หนึ่งร้อยครับ โอเค มาดูอันนี้กัน อันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบ ชอบเป็นอันดับที่สองเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือโหดมาก โอเค ตัวนี้นะครับ คือแบบมันมี skill หนึ่งที่ผมเห็นครั้งแรกเลยว้าวมาก โอเค ไม่ใช่ skill นี้นะครับ skill F กดปุ๊บจะเป็นการเปลี่ยนร่างอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถยิงมอนจากระยะไกลได้ มันก็จะเป็นจุดสีแดงๆไว้เลงโอเค เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เอ่อ ผมเอาโหมด sandbox เออมา เอาโหมด sandbox มาเลย คุณผู้ชมจะได้ดูด้วย ผมจะอันนี้ โอเค ทีนี้เราก็อยู่ในโหมด sandbox แล้วนะครับ ให้เรากดมาตรงคำว่า sandbox ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นลูกเต๋า ทีนี้เราก็ spawn ตัวอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะ spawn Toilet ธรรมดามาแล้วกัน Toilet Toilet ธรรมดา เอาเป็นล้านแล้วกัน เพราะว่าอาจจะมองเห็น โอเค spawn มาแล้ว โอเคนะครับ เรานี่ก็คือลาร์ดแล้วเราก็กด F ครับ นี่แล้วก็กดยิงได้เห็นไหมครับ มันจะมีเลงปัง นัดเดียวแตกครับ พวกเอ่อลาร์ดอะไรพวกนี้นัดเดียวแตก นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะ มัน spawn ได้เกือบทุกตัวเลยครับ นี่นี่ Toilet ธรรมดา โอเค ผมจะ spawn Toilet ธรรมดาแบบมหาศาล โอเค ผมน่าจะ spawn เยอะเกินไปละ โอเคนะครับ นี่คือกองทัพ เราก็แค่กดตัว F ก็ยิงรัวๆได้เลย อุ้ยเอ้ายังเหลือตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่กลัว โอเคเรียบร้อย ทีนี้นะผมจะ spawn Large มาสามตัว โอเคสามตัวแล้วก็ skill นี้ โอ พี ที่สุดครับ กด G นี่จะเป็นการเรียก Helicopter Cameraman มาครับ ก็จะมีลูกน้องของเราออกมาช่วย นี่ลูกน้อง นี่ลูกน้องมาช่วยนะครับ นี่นี่ spawn มาเนี่ยผมชอบมากดูโมเดลสิครับสวย กด G นะครับ นี่แล้วก็บินหายไป โอเคนี่ก็จะ spawn ลูกน้องมาช่วยนะ แต่ว่า skill เนี้ย cooldown ค่อนข้างที่จะนานแบบนานมาก เดี๋ยวผม spawn อะไรมา เออ เอาเป็น เอาเอาเออเอาดีเจแล้วกันมันโหดดีครับตัวนี้ อยู่ไหน อ๋อ นั่นไงครับดีเจตรงนั้นนี่เขาปล่อยลำแสงเลเซอร์อยู่ โอเคดีเจตัวนี้ถือว่า damage แรงนะครับ นี่เขาน่าจะกำลังจะไปต่อยดีเจอยู่นะน่ะใช่ครับเขากำลังต่อยดีเจอยู่ โอ้ โอ้ผมเห็นแล้วไม่น่าไหว ไม่เป็นไรผมจะหนีดีเจแตกเลยครับ นัดเดียว นัดเดียวแตกครับ ถือว่าโหมดนี้ ดีมาก แล้วก็เจ๋งมาก เออเอาตัวอะไรมาอีกดี อืม ผมอยากรู้ว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย นินจาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเอาลองไอตัวนี้มาดีกว่า spider large large spider เออนี่เอาเลเซอร์อ๋อใช่ใช่เลเซอร์ไม่ใช่ large โอเคขออภัย นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย มาซีมาปากันหน่อยไหมล่ะนี่ เอา ถือว่า damage แรงนะแต่ว่ากดจีแล้วได้ไหม โอ้ไม่นะ ผมเจอเลเซอร์โอเคผมยิงไปโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันนี้มาแล้วกันตัวอะไรอะ อยู่ไหน โอเคปล่อยมันไปก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็นโหมด sandbox นะสามารถจะเสกตัวอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ โอเคผมเสกอันนี้มา rocket อยู่ตรงนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่ออะไรผมเรียกว่าอะไรเดียวเอ่อ หัวไอโม่แล้วกันใช่ครับนี่ผมเสกตัวนี้มาแล้วก็ rocket อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตอนนี้คือ lag มากแล้วก็ไม่ได้ lag ดิคือเสียงมันดังครับ โอเคผมจะลองเสกอะไรมาดี เอาเออ โอเคผมจะ โอเคโหมด sandbox ก็จะมีประมาณนี้ถือว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ โอ พี มากแปลงร่างเป็นนี้ก่อน โอเค <laughs> ผมชอบเล่นมากโหมดนี้มันมันดี ก็เราอยากจะเลือกตัวอะไรก็เอาบอสมา <gasps> G-Man เออผมอยากเรียกบอสมาสองตัวนี่เป็นไงผมต้องสู้กับ G-Man สองตัวกด R R นี่ผมจะตายแล้วเอาดิทำไมบอสมันกดชักโครกได้แล้วทำไมตัวลูกกระจอกมันกดชักโครกไม่ได้ผมไม่เข้าใจ นี่ โอเค เออ โอเคแล้วก็ Titan ที วี Man นะครับร่างอัปเกรดเนี่ยเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นนี่รูปหน้ายิ้มแบบนี้เลยถือว่าค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเกือบจะลืมไปแล้วก็คือ คุณดาฟักบูมนั่นเองครับ นี่เลยดาฟักบูมผมบอกเลยนะ เออ เลือดประมาณ สองพัน ก็ถือว่าเยอะ น่าจะเยอะอะโอเค เอ๊ะเลือด สองพัน โอเคถูกแล้วครับนี่ครับดาฟักบูมก็จะมี skill นินจา ต่อยได้โอเคแล้วก็ skill หลักๆของเขาเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรากด F จะเป็นการเรียกลูกน้องแบบนี้มาเดี๋ยวผมจะ spawn สักตัวหนึ่ง โอ้ไม่นะเขาหายไปไวมากผมจะ spawn ลาดออกมาตัวหนึ่งแล้วก็กด F นี่ครับมันจะช่วยยิง โอเคเดี๋ยวผม spawn ลาดออกมารัวๆแล้วกัน จะ spawn เท่าที่จะ spawn ได้โอเคแล้วทีนี้พอเรากด F เนี่ยก็จะช่วยยิงนี้เลยครับ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเรากด G เนี่ยจะเป็นการ spawn เอ่อ Speakerman มา ยืนฮิวเลือดให้เรานะครับผมกด F โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเรากด H เนี่ย ฮัลโหล โอเค กด Z เออโอเค ผมขออภัยครับ กด Z กด Z ฮัลโหล กด X โอเคครับ ต้องกด X ครับ เราจะปล่อย เอ่อ ลาดอ่า โอเค large speaker มาพ่นคลื่นเสียง โอเคครับ กด อันนี้กด Q เพื่อเป็นการ spawn ที วี Man นะครับ กด Q อุ้ย ผมกด Q กด F กด X กด G เป็นไง กองทัพ ถือว่าเป็นตัว โอ พี มาก ทำไมยืน ทำไมนอนเต้นงั้นน่ะ ผมชอบตัวเนี้ย โอเค กด E มีอะไรไหม ไม่มี กด R ไม่มี T ไม่มี ก็น่าจะมีอยู่หลักๆก็คือ Q F X แล้วก็ G โอเค ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้ โอเค ก็ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ผมจะพาไปดู เขาเรียกว่า แมปนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ โอเค อันนี้ โอ้โห ฐานพังนี้เลยเนี่ย เฮ้ย โอเค มันพังได้สมจริงมาก โอเค เดี๋ยวผมออกไปจากที่นี่ก่อน เอ่อ ฮัลโหล ไปไง โอเค ผมรู้สึกว่าต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนหน้าล็อบบี้แล้วกันครับ โอเคนะครับ นี่ก็เข้ามาในหน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เสียงเพลงนะครับ เพราะมาก โอเค เดี๋ยวผมจะขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าผมขอรีวิวแค่แบบเดียวเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเรียกว่าต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออคือตอนนี้ผมไม่มีเวลาแล้วครับ ผมอัดมาเลยเวลา แล้วก็ตอนนี้ผมจะต้องไปกินข้าวใช่ครับ โอเค ผมต้องรีบอัด ผมขอรีวิวแค่ด่านนี้ด่านเดียวนะครับ แล้วก็ด่านนี้เดี๋ยวให้คุณคุณผู้ชมลองไปดูเองแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นไททันเพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น โอเคนะครับ ด่านนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะชอบ เพราะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าข้อเสียหลักๆคือมอนเนี่ยครับ คือแบบมันหลุดเข้าไปติดอยู่ตรงเนี้ยขอบๆเนี่ย โอ้โห มหาศาล คือแบบ ผมเห็นแล้วผมก็แบบ มัน มัน มันเก็บยาก คือเรียกว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่าด่านนี้คือโดยรวมคือรายละเอียดดีมาก หรือว่ารายละเอียดด่านคือดีมาก ผมชอบมากเลยนะด่านเนี้ย แต่ว่าข้อเสียคือเห็นไหมครับ มันมีซอกเยอะ แล้วพวกมอนตัวเล็กๆ มันก็ชอบไปแอบนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอันนี้สักเท่าไหร่ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Toilet Seat Defense Update Super Map แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บอกลากันด้วยภาพ ที วี Man Titan สี่ โอเค บาย